ดวงชะตาและอุปนิสัยของท่านที่เกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์เป็นคนเหมือนไม่มีอะไรนะครับ ดูภายนอก ดูสุขุมเงียบขรึม แต่เขาเป็นคนหนักแน่นและมั่นคง จริงจัง และที่สำคัญ คนเกิดวันเสาร์เป็นคนมีโลกส่วนตัวสูง จะเป็นคนที่มีความชัดเจนและตรงไปตรงมา เขามีไฟแห่งความทะเยอทะยานสูง เป็นคนมีเป้าหมาย มีความฝันที่ยิ่งใหญ่ มีความตั้งใจที่จะไปให้ถึงฝันของเขา และเขาเป็นคนที่ทำอะไรจริงจัง ไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรค มีลูกบ้าครับ คือการมีลูกบ้าเนี่ยมันทำให้พร้อมที่จะบวก พร้อมที่จะไฟ พร้อมที่จะไฟ เป็นคนที่ชอบทดสอบคน เช่น คนนี้เข้ามาเนี่ยยังไงหรอ เขาต้องการอะไรหรอ บางทีต้องแก้โง่อะแก้โง่เพื่อเรียนรู้จิตใจคนที่เข้ามา แล้วก็จะรู้ว่าใครดี ใครไม่ดี คนเกิดวันเสาร์เนี่ยเขามักจะรู้นะครับว่าใครมาดี ใครมาร้ายกับเขาอะมีความใจร้อน มีความใจเร็ว นี่คือนิสัยของคนวันเสาร์ เลยทำให้บางครั้งควบคุมสติตัวเองไม่ค่อยได้ เป็นคนมีเซนส์สัมผัสบางอย่าง และบางครั้งก็เหมือนคนสองบุคลิกในคนเดียวกัน คือสังเกตนะครับ คือผมว่าคนเกิดวันเสาร์นี้จะรู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนสองบุคลิกอยู่ในร่างเดียวกัน อารมณ์เนี่ยไม่ใช่แบบมีวิญญาณกลับไปกลับมานะ เป็นคนเอาใจใส่และแคร์คนอื่นเสมอครับ คนเกิดวันเสาร์เนี่ยเป็นคนที่อยากมีเพื่อนแหละเพราะตัวเองเป็นคนเพื่อนน้อย ก็เลยมักจะแคร์คนอื่น เอาใจใส่คนอื่น ในชีวิตของคนเกิดวันเสาร์นะคะ เป็นคนที่พึ่งพาตัวเองมากกว่าพึ่งพาคนอื่น ชีวิตของคนเกิดวันเสาร์ไม่ได้ปูด้วยพรม ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ต้องเผชิญปัญหาตลอดเวลา และฟันฝ่ามาด้วยตัวเองเสมอ ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมาย จึงไม่แปลกที่บางครั้งจะเห็นคนเกิดวันเสาร์เขาไม่ฟังใคร เพราะเขาเผชิญปัญหาและเขาแก้ปัญหามาคนเดียวตลอด เขาก็เลยคิดว่าวิธีที่เขาผ่านมาเนี่ยทำให้เขารอด หลายๆ ครั้งเราจึงมักมองว่าคนเกิดวันเสาร์เป็นคนดื้อรั้น ไม่ฟังใคร ไม่ฟังคำเตือน และไม่เคยเขวตามคำพูดดูถูกนินทาว่ากล่าว เขาเป็นคนที่เชื่อว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกต้องและชัดเจนอยู่แล้ว คือถ้ามีคำเหยียดหยามใดๆเกิดขึ้นเนี่ยถามว่าเขาโมโหไหมเขาโมโหนะ แต่เขาเชื่อเชื่อมั่นในอุดมการณ์ของตัวเอง เป็นคนที่ใครพอใจคบก็คบ ไม่พอใจคบก็ไม่ต้องคบ เลยทำให้คนเกิดวันเสาร์เป็นคนมีเพื่อนน้อย เพราะว่าตัวเองเป็นคนที่ไว้ใจคนยากอยู่แล้วอะแล้วก็เป็นคนที่ให้ใจคนยาก แต่เวลาให้ใจใครให้เลยนะ แต่กว่าจะให้ใจก็คือยากไงครับ ก็เลยคัดกรองคนเลยมีเพื่อนน้อย คนเกิดวันเสาร์ เป็นคนที่มีความสันโดษบนความเด็ดเดี่ยว อย่างที่บอกครับ เขาเป็นคนที่ใครพอใจคบก็คบ ไม่พอใจคบฉันก็อยู่ของฉันคนเดียวได้นะ แถมยังเป็นคนที่เดาใจยาก ทำให้คนที่จะเข้าหาเนี่ย นอกจากเดาใจไม่ถูก เดาทางไม่ออก ก็ไม่รู้จะไปเอาใจเขาแบบไหนไงครับ แล้วถ้าไปเอาใจผิด คนเกิดวันเสาร์จะมองว่าคนนี้ตลบตะแลงกิ้งกรอก ไม่ใช่คนคุยยากนะครับ เป็นคนคุยง่ายแต่เปิดใจกับคนยาก และเมื่อเปิดใจแล้วอ่ะ เขาให้ใจคนนั้นหมดทั้งใจ เนี่ยคือคนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์เป็นคนที่ทำงานสไตล์ทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันได้ ไม่ใช่คนทำงานหน้าเดียว สามารถทำอะไรแบบพร้อมๆกันไปในเวลาเดียวกันนะครับ อย่างเช่น รับโทรศัพท์เขียนหนังสือทำคอมในเวลาเดียวกันได้ คนเกิดวันเสาร์เป็นคนสไตล์นี้ แต่ว่าอาจจะทำช้า เพราะว่าเป็นคนที่ย้ำคิดย้ำทำ ด้วยความที่มนุษย์เราอะเวลาทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ย บางทีมันจะสับสน คือต่อให้เก่งแค่ไหนก็เถอะครับ มันก็จะมีจุดอ่อน หรือว่าข้อบกพร่องอยู่ดี มันไม่มีใครเต็มร้อยได้ตลอดเวลา มันก็เลยทำให้คนเกิดวันเสาร์เนี่ยมักจะผิดพลาดในเรื่องแบบนี้ ถึงจะทำได้หลายอย่าง แต่ก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่นะ เพียงแต่คนวันอื่นมาทำเนี่ยอาจจะไม่ได้เท่าคนวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์เป็นคนที่วิริยะอุตสาหะถือว่าเป็นอันดับหนึ่ง เพราะว่าเขามีความรับผิดชอบสูง เป็นคนที่มีระเบียบวินัย เป็นคนที่มั่นใจในสิ่งที่เขาตัดสินใจลงไป และมั่นใจในตัวเองสูง คนเกิดวันเสาร์เป็นคนดวงแข็งนะครับและเป็นคนที่มีเซนส์กับสิ่งลี้ลับ คนเกิดวันเสาร์นอกจากเป็นคนที่มีเซนส์กับสิ่งลี้ลับชัดเจนแล้ว ยังมีจริตที่ถูกกับพญานาคด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นลองบูชาพญานาคกันดู แล้วแต่คนนะ ตรงนี้มันไม่ทุกคน เพราะว่าพระปางประจำวันเสาร์ก็เป็นพระนาคปก อุปนิสัยคนเกิดวันเสาร์เนี่ยเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองสูง เป็นคนที่ไม่ยอมลงให้ใครง่ายๆ ฝีปากจัดจ้านนะครับ คนเกิดวันเสาร์เนี่ยเวลาพูดทีนี่แทงใจดำไปเลยเหมือนกัน บทจะพูดคือเงียบไปดื้อๆเลย หรือบางคนไม่ใช่คนพูดมาก แต่ถ้าอ้าปากทีก็สะเทือนไปถึงดวงดาว เป็นคนพูดอะไรจริงใจ เป็นคนปากตรงกับใจ คบใครไม่ใส่หน้ากาก ไม่ชอบคนสวมหน้ากากเข้าหากัน เอาความจริงใจเข้าว่า คนเกิดวันเสาร์มักจะเน้นในเรื่องของความถูกต้องเป็นหลัก ไม่ชอบการถูกเอาเปรียบ ไม่ชอบให้ใครมากดขี่ข่มเหง ยึดถือเรื่องความยุติธรรม เป็นคนเปลี่ยนแปลงตัวเองยาก เปลี่ยนแปลงตัวเองช้า เชื่อในอุดมการณ์ของตัวเองแบบไหนก็จะเชื่ออยู่แบบนั้น จะบอกว่าดื้อก็ใช่นั่นแหละ เพราะมันเชื่ออยู่แบบนั้น แถมเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ยากอีก คือการเปลี่ยนแปลงตัวเองยากเนี่ย มันทำให้ปรับตัวเข้ากับอะไรยากไงครับ ปรับตัวช้าอะไรแบบเนี้ย เหมือนอย่างเช่น เราเคยชินอยู่กับการซื้อของตามตลาด แต่วันหนึ่งเราต้องมาซื้อของผ่านโลกออนไลน์อย่างเงี้ย ทำให้เกิดการปรับตัวช้า ซึ่งคนเกิดวันเสาร์อาจจะเป็นในเรื่องของการปรับตัว แต่อาจจะไม่ใช่เรื่องนี้นะ ผมแค่ยกตัวอย่าง คนเกิดวันเสาร์เป็นคนจริงจังในบางราย จริงจังจนถึงขั้นเก็บกด เพราะว่าเขา มีเป้าหมายว่าต้องทำให้ได้อะมันก็เลยกดดันตัวเองไงครับ แต่เขาเป็นคนที่มีน้ำอดน้ำทนนะ ไม่ใช่คนเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ พร้อมลุยทุกสถานการณ์ ไม่หวั่นแม้วันมามาก เป็นคนที่ให้คำปรึกษาคนได้ เพราะประสบการณ์ชีวิตโชคโชนพอสมควร คนเกิดวันเสาร์เนี่ย บางครั้งเนี่ยมักจะมีคนมานั่งปรึกษาปัญหาหัวใจ เพราะเหมือนกับให้คำปรึกษาได้ดี แต่ทีเนี้ยคนเกิดวันเสาร์เนี่ยจะเสียอย่างหนึ่งตรงที่เป็นคนที่สื่อสารไม่ค่อยเก่ง มีปัญหาเรื่องการใช้คำพูด มีปัญหาเรื่องการใช้วาทศิลป์ มีปัญหาเรื่องการใช้โวหาร คือเป็นคนที่ตรงๆอะครับ มันก็เลยการใช้โวหารบางทีมันเหมือนอ้อม สมบัติสำนวนอย่างเงี้ย มันดูอ้อม คนเกิดวันเสาร์ไม่ค่อยใช้ มันก็เลยทำให้บางทีการสื่อสารออกไปเนี่ยก็หวังดีนะ แต่ไอการพูดออกไปมันทำให้แบบกระแทกความรู้สึก ซึ่งตรงนี้ไปปรับปรุงได้ คนเกิดวันเสาร์บางคนอาจจะไม่ใช่คนที่พูดแรง แต่เป็นคนที่พูดแล้วมันเจ็บ มันกัดเซาะความรู้สึก แต่อย่างน้อยเขาก็เป็นคนคิดก่อนพูดนะ เขาไม่ใช่คนที่พูดอะไรห้วนๆน่ะ ไม่ใช่อยู่ดีๆจะโพล่งก็โพล่งเลย ไม่ใช่นะ คนเกิดวันเสาร์เนี่ยในดวงชะตามักจะมีปัญหาเรื่องการเก็บเงินไม่อยู่ คือถามว่าเก็บเป็นกอบเป็นกำได้ไหมเก็บได้ แต่พอถึงเวลามันหายหมดเลยนะ เป็นคนที่ใช้จ่ายเงินไว ใจเร็วใจใหญ่ใจถึง อืม ส่วนใหญ่มักจะไปหมดเพราะเพื่อน เพื่อนพาไปเสียเงิน นอกจากเสียเงินแล้ว เพื่อนยังพาไปหาเรื่องทะเลาะวิวาทกับชาวบ้านอีก เพราะว่าไง เพราะว่าคนเสาร์เป็นคนใจถึง มีสัญชาตญาณของการเป็นนักสู้ มีความเด็ดเดี่ยว พร้อมปะทะทุกความรุนแรง ตายเป็นตายก็เอา ถึงกระนั้น คนเกิดวันเสาร์ก็ยังเป็นคนที่แข็งนอกอ่อนไหวข้างใน เป็นคนที่อารมณ์หวั่นไหวง่ายครับ เป็นคนที่ต้องการความรักจากคนใกล้ชิดหรือเพื่อนฝูง เป็นคนใจกว้าง ใจใหญ่ ก็เลยกลายเป็นว่าพอให้ใจใครไปมากๆ ก็มักจะเชื่อคำพูดเขาง่ายๆ โดยไม่ไตร่ตรอง หรือเราเรียกว่าหูเบา ที่สำคัญเวลาที่คนที่มีอิทธิพลกับความรู้สึกเขาอะมาทำให้เขารู้สึกว่าถูกคนนี้ปฏิเสธใส่ บึ้งตึงใส่ หรือทำให้เกิดการขัดแย้งกันเนี่ย คนเกิดวันเสาร์เนี่ยถือว่าเฟลเลยนะความรู้สึกดิ่งลงเลยอะกว่าเขาจะให้ใจใครคือมันยาก พอให้ไปแล้วมาเจอแบบเนี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอะทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้เนี่ยครับวันเสาร์ให้ใจใครมากก็มักจะเชื่อคำพูดเขาง่ายๆ แล้วไม่ค่อยจะไต่ตรองคำพูดที่เขาพูดมาว่าจริงหรือหลอกสังเกตดูว่าเป็นไหม คนเกิดวันเสาร์เป็นคนที่เวลามีอะไรมากระทบจิตใจ ก็จะเก็บมาคิดคิดมาก คิดมากแบบจนเป็นความเครียดถึงขั้นวิตกจริต เป็นคนซ่อนเก็บความรู้สึกความน้อยใจเอาไว้อย่างมาก เป็นคนย้ำคิดย้ำทำ แล้วเวลาที่เครียดมากก็ไม่ค่อยจะบอกใคร เก็บกดเอาไว้อยู่คนเดียวอะเก็บอยู่คนเดียวเก็บอยู่อย่างนั้นนะครับ เพราะไม่รู้จะไปบอกใคร ไม่รู้จะพูดยังไง เนี่ยปัญหาการสื่อสารอย่างหนึ่งเหมือนกันเห็นไหม คนเกิดวันเสาร์มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือ ถ้าอารมณ์เสียหรือมีความปั่นป่วนทางอารมณ์ แต่ควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้ จะมีความเอาแต่ใจอย่างหนัก ที่สำคัญเวลารักใครมากๆ ก็จะไปจู้จี้จุกจิกกับเขาอะครับ เป็นคนที่พูดอะไรแล้วคนฟังเข้าใจความปรารถนาดีเป็นเรื่องอื่น คือหวังดีอะแล้วพอไปพูดแล้วกลายเป็นแบบมาวุ่นวายกับเขาไปว่าเขา เหมือนว่าเขาอะครับเขาฟังเป็นว่าเหมือนไปว่าเขาเพราะบางครั้งอะความที่ตัวเองเป็นคนขวานผ่าซากเป็นคนพูดอะไรตรงๆจริงใจแต่ไม่เคยใช้โวหารหรือวาทศิลป์มาช่วยเลยมันเลยทำให้คนฟังรู้สึกแล้วมันไม่ละมุนไม่ลื่นหูฟังแล้วเหมือนชวนท้าตีท้าต่อยหรือเปล่ายังไม่รู้เลยหรือบางครั้งคำพูดที่คนเกิดวันเสาร์พูดเนี่ยมันทำให้คนที่อยู่ด้วยเขารู้สึกอึดอัดทนกับคนเกิดวันเสาร์ไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งเขาก็ไม่ทนเขาก็ไปอย่างเงี้ยคนเกิดวันเสาร์เหมือนกดดันคนอื่นทางคำพูดได้แล้วไอ้คนที่อยู่ด้วยเนี่ยเขาพอเขาเกิดความอึดอัดเขาก็จะมานั่งคิดว่าจะคุยกับมันยังไงดีวะบางคนที่เกิดวันเสาร์ก็ชอบคิดว่าคนอื่นน่ะพูดประชดใส่ตัวเองเหมือนดูละครเยอะอะครับเห็นไหมเวลาเขาประชดคุยกันตัวร้ายตัวนางเอกเวลาคุยกันด้วยประชันคำพูดอะจะต้องเชื่อเฉือนกันด้วยคำพูดอารมณ์คนวันเสาร์ก็จะแบบนั้นอะคิดว่าคนอื่นพูดกับเราแบบนั้นประชดประชันด้วยคำพูดหรือคำพูดนั้นอะประชดประชันฉันใช่ไหมแล้วตัวเองก็เป็นคนตรงเกินไม่ยืดหยุ่นด้วยทำให้คนที่อยู่ใกล้ๆรู้สึกเหมือนว่าเราไปควบคุมเขาซึ่งไอการที่เราไปควบคุมเขาเนี่ยคนเกิดวันเสาร์เนี่ยไม่ได้คิดจะควบคุมแต่การกระทำอ่ะมันเหมือนไปควบคุมแล้วมันก็เกิดอะไรขึ้นครับแบบเดิมครับอึดอัดคนอยู่ด้วยอึดอัดเนี่ยข้อเสียเลยในชีวิตของคนเกิดวันเสาร์เป็นแทบทุกคนเลยนะคือมักจะถูกเพื่อนฝูงใกล้ชิดทรยศหักหลังเพราะเป็นคนที่โกงใครไม่เป็นยึดถือความซื่อสัตย์ความยุติธรรมและบางครั้งอย่างที่บอกครับเป็นคนสื่อสารไม่เก่งในรูปแบบไหนก็ตามก็เลยถูกเอาเปรียบง่ายความที่เป็นคนตรงฉินคนเกิดวันเสาร์จึงมักเป็นที่ชื่นชอบของผู้ใหญ่เป็นคนที่คำพูดอะไรออกไปแล้วเนี่ยคำไหนคำนั้นเป็นคนทำงานละเอียดรอบคอบแต่บางทีก็เป็นคนทำงานช้าคนเกิดวันเสาร์จึงมักประสบความสำเร็จช้าแต่ในความช้านะเป็นช้าแบบที่มั่นคงนะไม่ใช่ช้าเดี๋ยวล้มอีกแล้วอะไรเงี้ยช้าแล้วคือมั่นคงเลยคนเกิดวันเสาร์นอกจากปัญหาเรื่องการสื่อสารพูดคุยก็ควรจะไปปรับปรุงในเรื่องของการเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ความดื้อรั้นหัวชนฝาบางครั้งความที่ลงให้ใครไม่เป็นน่ะทิฏฐิมานะสูงไปอ่ะมันทำให้เกิดความอยากเอาชนะมากไปทำให้เกิดการสูญเสียมิตรภาพผลประโยชน์และความเข้าใจกันหนักถึงขนาดร้ายแรงและอีกจุดที่คนเกิดวันเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นจุดอ่อนก็คือความขี้ใจน้อยมักจะทำให้ทุกสิ่งพาตัวเองไปอยู่ในแง่ลบแล้วตัวเองก็เป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายสุดท้ายคือดิ่งครับมันก็เลยดิ่งซึ่งจะทำให้เกิดภาวะซึมเศร้าได้ตรงนี้ต้องระวังอีกจุดหนึ่งที่คนเกิดวันเสาร์เป็นและทุกคนที่คบคนเกิดวันเสาร์ควรจะต้องรู้ก็คือคนเกิดวันเสาร์เนี่ยเป็นคนเกลียดใครแล้วเกลียดเลยครับเป็นคนอาฆาตแรงเจ็บแล้วจำไม่ลืมถ้าลองเกลียดแล้วเนี่ยวันไหนเอาคืนได้ต่อให้ผ่านไปสิบปียี่สิบปีก็ยังพร้อมจะกลับมาเหยียบให้จมอยู่ดีนะคนเกิดวันเสาร์อ่ะเป็นคนอาฆาตแรงครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์ก็ควรอยู่กับธรรมะให้มากๆเพื่อบรรเทา ลดทอนผ่อนปลนในเรื่องพวกนี้ควรควบคุมตัวเองให้คงที่ให้ได้อย่างน้อยก็เพื่อตัวของท่านเองและคนที่ใช้ชีวิตอยู่รอบๆตัวของท่านเพราะไม่มีใครหรอกครับที่จะสามารถอยู่กับคนที่เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่แล้วไปกดดันคนอื่นผมไม่ได้บอกว่าคนเกิดวันเสาร์ไม่ดีนะแต่นี่มันคือจุดอ่อนเราก็แค่มาแก้กันนะครับวันนี้ผมเดอะปราชญ์ยิปซีสัตเลขขอจบคำทำนายคนเกิดวันเสาร์ไว้เพียงเท่านี้ไว้โอกาสหน้าเรามาทายดวงรายเดือนกันขอบคุณมากครับที่ติดตามจนจบสวัสดีครับ
ว่าพบเจออะไรจะร้ายแรงแค่ไหนจะร้อนรนเท่าไรจะไม่ทิ้งเธอไป หากวันไหนเธออ่อนแอวันไหนเธออ่อนล้าวันไหนมีน้ำตาฉันจะไปหาอยู่ข้างเธอ